สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับบาดาลโซลาร์เซลล์ที่ที่ติดตั้งใหม่ครับให้พี่น้องได้เบิงแผงโซลาร์เซลล์ นี่คือแผงโซลาร์เซลล์แผงโมโนนะครับที่ติดตั้งใหม่ ติดตั้งแล้ว ว่าน้ำสิออกดีซ้ำใดนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆครับ ครับนี่คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผงโมโนให้พี่น้องได้เบิ่งแผงครับ แผงโมโนขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์พี่น้อง แผงโมโนจำนวนสี่วัตต์อ่าสี่แผงครับ ติดตั้งใหม่แผงโมโน โมโน half cell จำนวนสี่แผง แผงละสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ พร้อมติดตั้ง อ่า submerse ขนาดสองแรง submerse ขนาดสองแรงครับ ท่อสองนิ้ว ให้พี่น้องในเบื้องที่ที่ติดตั้งนี่นี่คือบาดาลเป็นบ่อเดิม บาดาลเป็นบ่อเก่านะเราเราจะดึงดึง submerse ตัวเก่าออกนะครับเพราะว่า submerse ตัวเก่าเป็นระบบไฟฟ้า ใช้เครื่องปั่นไฟก็ก็ดึงขึ้นนะครับแล้วก็หย่อน submerse ตัวใหม่ลงไปเป็น ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนื่องจากว่า ช่วงนี้นะครับ น้ำมันแพง เนาะน้ำมันแพงเราต้องหาวิธีการใหม่ๆมาใช้นะครับก็เลยติดตั้งโซลาร์เซลล์นี่คือติดตั้งเสร็จใหม่ๆครับใช้เสาไม้นี่ เสาขนาดใหญ่ครับนี่ก็มีโครงให้ทีมงานมาติด ให้ให้ท่านได้ดูว่าบาดาลตัวนี้ ปากบ่อห้านิ้ว ความลึกหกสิบห้าเมตร หย่อนท่อลงไปก็ เจ็ดท่อนนะครับหย่อนท่อ พี วี ซี ลงไปหรือว่าไส้ลงไปเจ็ดท่อน ใช้บาดาล เป็นเป็น submerse โซลาร์เซลล์สองแรงขนาดสองนิ้วครับ ซึ่งจะเตรียมการทำการปลูกอ้อยตรงนี้ครับเตรียมการปลูกอ้อยทำไร่อ้อยครับพื้นที่ตรงนี้ยี่สิบไร่ครับ เตรียมที่จะปลูกอ้อยเนาะนะครับเพราะว่าเขาต้องเฮ็ดแบบ ทำเกษตรเนี่ย คือเราต้องทำให้ถูกวิธีนะครับเพราะว่าขั้นสิไปเอาเงินซื้อน้ำมันมาสูบน้ำใส่นี่เบิดหลายพี่น้องน้ำมันแพง ค่าน้ำมันมันแพงครับ ให้ท่านได้ดู ระบบโซดาบาดาลโซลาร์เซลล์ว่า จะไหลดีขนาดไหนเดี๋ยวไปดู submerse แล้วดูดูกล่องกัน กล่องควบคุม นี่ครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ให้ท่านดูใกล้ เห็นไหมครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ Submerse ครับ นี่ตัวนี้เปิดแล้วนี่ไฟ คงไม่บอกยี่ห้อนะครับ submerse ครับนี่คืออ่าไฟ หรือว่าน้ำที่ที่เปิดใส่อยู่ตอนนี้ว่าน้ำจะแรงขนาดไหนเราพาท่านไปดู นี่กล่องควบคุม ติดตั้งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพาท่านไปดูนะครับ ว่าน้ำจะไหลแรงขนาดไหน ก็ อ่าเราทำเกษตรเราต้อง ต้องมีตัวช่วยเนาะนะครับจะไปลงทุนแบบ ซื้อน้ำมันเนี่ยมันบานปลายค่าน้ำมันแพงครับยิ่งน้ำมันปีนี้แพงแต่เราลงทุนติดตั้งโซลาร์เซลล์ครั้งเดียวจบ แล้วก็ สูบน้ำไปใส่บ่อพักก็คือไปใส่สระนะฮะ เพราะว่าในการเฮ็ดอ้อยเนี่ยพี่น้องครับ ถ้าเราจะสูบใช้ใช้เครื่องปั่นไฟสูบน้ำเนี่ย หมดวันละ หลายบาทนะวันละห้าหกร้อยบาทได้เด้ค่าน้ำมัน ในการปลูกอ้อยแต่ถ้าเราใช้โซลาร์เซลล์ลงทุนครั้งเดียวคือจบ ลงทุนครั้งเดียวจบแล้วก็สูบน้ำไปพักใส่บ่อใส่สระเอาไว้แล้วก็เอารถไถเล็กๆนะปั๊มเล็กๆปั๊มสองนิ้วสูบมาใส่ไร่อ้อยก็จะประหยัด ก็จากอยากจะซื้อน้ำมันสูบ สูบเองเนี่ยก็หมดห้าหกร้อยบาทแต่ถ้าเราใช้โซลาร์เซลล์ไปลงบ่อก่อนแล้วก็เอารถไถเล็กนะมาดึงก็หมดน้ำมันประมาณวันละสองร้อยกว่าบาทก็ประหยัดไปครึ่งหนึ่งนะครับ และที่สำคัญทำการเกษตรเราก็ ใช้ระยะยาว ดูกันระยะยาวเพราะว่าน้ำนอกจากเราจะปลูกอ้อยแล้วเนี่ยเนาะ นี่คือการเตรียมดินปลูกอ้อยนอกจากจะปลูกอ้อยแล้วเราก็ยังเอาน้ำไปลงสระเลี้ยงปลาปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวทำเกษตรทฤษฎีใหม่หลายๆอย่างครับ นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์ งบประมาณ สามหมื่น นะบางท่านจะรู้ว่าเท่าไหร่นี่ ลงทุนทั้งหมด สามหมื่น บาทครับโซลาร์เซลล์ชุดนี้ สามหมื่น ติดตั้งเอง ซื้อจากร้านมาแล้วติดตั้งเองครับ แผงในสี่แผง แผงละสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ submerse ก็สองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับชุดนี้ เรามาติดตั้งเองครับ งบประมาณ สามหมื่น ครับเดี๋ยวไปดูน้ำกันเนาะนะครับเดี๋ยวพาท่านไปดูน้ำเนี่ยน้ำเราจะเปิด ใส่ท่อ พี วี ซี ตรงนี้ไปโน่นนะครับยาวไปลงบ่อลงสระด้านบน โน่นครับ นี่คือเตรียมดินไว้ปลูกอ้อยด้วย เดี๋ยวไปดูว่าน้ำจะแรงขนาดไหนครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำที่สูบออกมาจากบาดาลนะครับนี่คืออ่าสระของผมเองครับเป็นแหล่งเก็บน้ำเอาไว้ใช้นะครับซึ่งในสระก็จะปลูก อ่าขอบสระก็จะปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวปลูกอินทผลัมนี่อินทผลัมต้นใหญ่ นี่ครับ ก็ทำเกษตรผสมผสานด้วย อันเดิมอันเก่านี่เขาต้องสูบเอาเครื่องปั่นไฟสูบน้ำมาลงสระน้ำก็จะแห้งไม่แน่สูบบ่ไหวเพราะค่าน้ำมันแพงทีนี้ก็ตัดสินใจครับไป ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นี่มาแล้วครับไปดูน้ำกันว่าน้ำจะแรงขนาดไหนครับ นี่ครับไหลแรงครับเต็มท่อเลยครับ น้ำไหลแรงมากครับ เต็มท่อขนาดสองนิ้วครับนี่ ให้ท่านดูใกล้ๆเลย นี่น้ำไหลแรงนะครับ เป็นแผง mono half cell ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์จำนวน สี่ แผง submerse ก็ สองแรง สองนิ้วครับ สองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับ submerse อ่าหย่อนลงไปเราหย่อนลงไปเจ็ดท่อน ไส้มันก็เจ็ดท่อนครับหย่อนลงไปนี่สูบน้ำ นี่ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงกว่าๆตอนนี้ครับน้ำแรงนะครับ ระบบ mono half cell เนี่ยไม่ผิดหวังครับอยากให้ท่านได้ดูพี่น้องเกษตรที่ ใครที่ยังไม่ติดตั้งหรือว่าคิดอยากจะติดตั้ง โซล่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ที่จะมาสูบน้ำทำการเกษตรก็แนะนำครับไม่ผิดหวัง เพราะว่าเราทำเกษตรมันต้องต้องใช้น้ำเนาะนะครับ แต่ขอแนะนำครับท่านในที่ที่ติดโซล่าเซลล์ก็ต้องมีบ่อเก็บน้ำไว้แบบนี้ครับนี่มีสระ ผมมีทั้งสระทั้งคลองครับ ต่อจากสระก็จะเป็นคลองอีกคลองไส้ไก่อีกสองคลองเพราะว่าเราก็ต้องเลี้ยงปลาไว้กินด้วยปลูกผักปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยไว้รอบๆเป็นผลไม้ที่เราไว้กินครับ เพราะว่าถ้าเราทำเกษตรเราต้องมีอ่ามีแหล่งเก็บน้ำแล้วก็มีน้ำที่ที่สูบมาโดยไม่ใช้อ่าน้ำมันนี่นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำมาเก็บไว้ในสระเนี่ยก็ใช้ได้ตลอดทั้งปีครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวพาท่านดูน้ำบาดาลใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง แรงนะครับไหลเต็มท่อสองนิ้วครับ ก็ พาท่านชมบรรยากาศรอบๆสระชมสวนอีกครั้งหนึ่งครับนี่เป็นสระ ก็ไผ่ด้านนั้นก็จะเป็นไผ่หวานครับปลูกเอาไว้ไว้กิน ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าโซลาร์เซลล์อันนี้ ตอนกลางคืนก็จะสว่างแล้วก็ ไต้แมงให้ปลาให้ปลากินครับ นี่ครับ รอบสระต้นอินทผลัมต้นนี้ปี ปีกว่านะครับนี่ ยังไม่ถึงสองปีครับสูงละสามเมตรได้ครับต้นอินทผลัมต้นนี้ นี่คือการติดตั้งโซลาร์เซลล์ระบบบาดาลโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรครับ ก็ท่านใดที่อยากจะ ติดตั้งโซลาร์เซลล์เพราะว่าทำการเกษตรเราต้องต้อง save เรื่องของค่าใช้จ่าย เราลงทุนครั้งเดียวคือจบครับผมติดตั้งโซลาร์เซลล์ชุดนี้สามหมื่น สามหมื่นนี่มาติดตั้งเองก็ให้ทีมงานมาช่วย ก็ได้น้ำออกเนี่ยตัวนี้ครับเราก็จะมีน้ำใส่สระตัวนี้เต็มเต็มสระเต็มบ่อ หลังจากนั้นเราก็จะถ้าปลูกอ้อยผมก็จะทยอย จะเอารถไถรถไถมามาสูบ ทยอยไปใส่แล้วไร่อ้อยอีกครั้งหนึ่งก็จะประหยัดค่าน้ำมันขึ้น ส่วนน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ก็จะเติมลงไปในสระไปเรื่อยๆ เราก็เอารถไถสูบน้ำตัวนี้ไปปลูกอ้อยนะครับ พอจากนั้นเสร็จเราก็เอาบ่อน้ำเรานี่แหละเติมลงในสระไว้ใช้ตลอดทั้งปีครับ หลังจากนั้นผมก็จะเดินต่อจากนี้ผมจะเดินสายเนาะเดินสายไปรดน้ำ ต้นไม้ เป็นระบบน้ำหยดก็จะไปเดินตามรอบๆสวนนี่แหละนะครับ ก็จะใช้นะครับหลังจากหลังจากที่ปลูกอ้อยเสร็จ ก็จะเดินสายน้ำหยดไปรดมะพร้าว รดมะม่วงรดต้นไม้รดกล้วยที่เราปลูกเอาไว้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้ท่านใดที่คิดอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็แนะนำครับ เป็น mono half cell สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ submerse ก็แนะนำสองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ไม่ผิดหวังครับ ผมลงทุนซื้อมา สามหมื่น นะครับ ชุดนี้ สามหมื่น ครับ ก็แนะนำครับลงทุนครั้งเดียวจบครับ ท่านใดที่ดูก็อย่าลืมครับกดติดตามช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับ กดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ